กินข้าวพี่น้อง เบิ่งจานผัก มาเด้อกินข้าว ลวกผักสะเดา อันน้ำอันนี้น้ำพริกปลาร้าผัด พริกป่นพี่น้อง ผักดองหน่อยหนึ่งมาเด้อพี่น้อง นี่ไข่ต้มเหลือหลานดอก มามากินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยง นี่แหละแนวกิน กินข้าวกับแจ่วส้มผักเนาะพี่น้องกับผักสดสะเดายายนี่มักเด้อจ้ะ กินข้าวพี่น้องกินข้าว อาหารมื้อเที่ยงนะบ่แม่นเที่ยงหรอกบ่ายสองแล้ว บ่ายสองพี่น้องบ่ายสอง หมู่มาหา เลยนั่งบอกกับหมู่อยู่คุยเล่นกับหมู่ถามสารทุกข์สุขดิบ <laughs> เอาไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ ตั้งแต่สมัยหยิบผ้านำกันพู้นล่ะพี่น้อง หลายปีแล้วล่ะ เอาเป็นจั่งใดมาจั่งใดหั่นเด้ ถามข่าวถามคราวกัน เว้าโดนอยู่ เว้าโดนอยู่ เกือบสองชั่วโมงนั่นล่ะพี่น้อง โดนๆได้มีเวลาคุยกัน ปกติก็เห็นกันเรื่อยอยู่แต่บ่บ่ค่อยมีเวลาคุยกันนะพี่น้อง ก็เห็นกันเรื่อยอยู่ สมัยตอนทำงานนำกันพู้นล่ะ เย็บผ้ากันอยู่นำโรงงานนะพี่น้องเย็บผ้าอยู่โรงงาน สมัยตอนเย็บผ้าอยู่โรงงานนะ เขาก็มาเป็นอั่นอสม ก็ต่างคนต่างออก มาพ้อกัน สิได้พ้อกันดู๋เขาก็เป็นอสมนี่แหละเขามาตรวจ อันนั้นอันนี้ในหมู่บ้านเนาะ <laughs> ก็เลยได้พ้อกันดู๋ คุยกันโดน จะลืมข้าวว่าถามบ่ได้ชวนหมู่กินข้าวกินน้ำนำ พอเข้าไปแล้วจั่งคิดพ้อว่าหาข้าวกิน เว้าแล้วคือจั่งแพงแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้แพงดอก ก็กินกับส่ำนี้ล่ะ ก็คนอีสานบ้านเดียวกันเนาะพี่น้อง คุยกันไปแต่ก่อนนี่ก็กิน ข้าวกับตำบักหุ่งอยู่โรงงานนำกันเนาะแจ่วบองก็จ้ำถ้วยเดียวกันนำกันล่ะ โดนโดนน่ะมีเวลาคุยกันนะก็เลยคุยกันโดนได้จักหน่อย นี่ล่ะแนวกินพี่น้อง ก็พูดเอาให้ละ อืม อืม ลวกแล้วเนาะพี่น้อง กับแจ่ว ว่าสบองปลาแดกก็เล่มหมดเนี่ย ห่อแก้ว เขาสิบองปลาแดกอยู่มันเนี่ย แรงน่ะ ซื้อข้าวตะไคร้ไปแล้ว อันปลาแดกผัด บ่ได้ตั้งใจสิผัดดอกพี่น้อง มันมีอัน ปลาทอด ข้อยก็เลยอัน มาแกะปลาทอด มันเหลือกินนะพี่น้องข้อยเลยมาแกะตำ ตำในปลากระป๋อง แล้วก็ผัด เอาปลาร้าสับเฮาเนี่ย ปลาร้าที่สับแล้วบ่ทันได้ปรุงเครื่องนะพี่น้องลงผัดใส่พริกใส่หยังเนาะมากิน แซ่บคือกันจ้ะ ของมักข่อยเนาะ กินแซ่บอิ่มโดน เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง ทั้งเว้าทั้งหยำอยากอายพี่น้องอยากอายคำเขา <laughs> เท่านี้แหละจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อจ้า หยุดเบิ่งแน่เด้อจ้าอย่าเลื่อนผ่านเด้อจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ